Garmin Edge ห้าสองศูนย์ นะครับ เครื่องนี้สภาพปุ่มกดเปลื่อยขาดนะครับ ซิลิโคนก็ เดี๋ยวทำการ เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ ก็ตรงนี้เป็นอะไหล่Garminแท้นะครับ ทางร้าน ร็อคลีไบค์ เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จะจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin Edge ห้าสองศูนย์ ที่ปุ่มกดเปลื่อยขาดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นชุดฝาหลังเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย อันนี้ จี พี เอส ทำงานเชื่อมต่อสายชาร์จ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ นะฮะ ปุ่มกด สภาพยังดีเหมือนใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นอะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จะจำหน่าย แล้วก็เปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ เนี่ยฮะ ก็ ทำงานได้ตามปกตินะครับ ปุ่มเลื่อนลง นี่นะครับ เลื่อนขึ้น นะครับ ตกลงย้อนกลับนะครับ ปุ่ม start นะครับ ปุ่ม lap นะครับ ปุ่ม stop ก็ทำงานได้ตามปกติ มีเสียง ลำโพงที่ลูกค้าเปิดไว้นะครับ อาจจะเสียงเบานะครับ ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับในการ เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ปุ่มกดเหมือนใหม่นะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อสายชาร์จให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่นะฮะ ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติพร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดจริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะนำไปปั่นลุยฝนได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวได้ตามปกตินะครับ ถ้าหากจะนำไปลุยฝนก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้าเองนะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการ เป็นศูนย์รับซ่อม ไมล์จักรยานทุกยี่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ฝากร้านรันฟิกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ